ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
พี่น้องเบิ่งรายการทีวีกะสีพ่อจำได้อยู่ ไม่ต้องคำหรือเพชรตัดเพชร
มนต์เสียงสอน สีเสียงสาว กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้นอส่งเสียงซอ มาเคล้า ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี สอ
โอ้เกือบซ้ำลี่หน้าวะ
ปากน้องใหม่ของระเบียบวาทะศิลป์นะเด้อ
อ่อนอีละอีอ่อนอหลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจักแม่นผู้ใดเพิ่นสีใส่ปาก อยากเด้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอซีโซฝากลมแววแต่เสียงไอซีโซ ฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนเคยท่าก็หลุดมันเจพีคนเคยท่าก็หลุดมันเจพีแต่ง่ายมือนี้ถ้าซอไอต้องมาถึงคำว่าโดนนานจังยังอย่าบ่เป็นผู้ลงผู้หงละผู้เศร้าสาวในบ้านจะคือกันนอพี่สาวในบ้านจะคือกันนอพี่ส่งคุณส่งพี่ถ้าซอไอบ่ดังถึงหันตั้งใจเกียนเงียนหันยันบ่เป็นอันกินห่วงน้ำซออาย หมดมัดใจละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่ห่าวแท้พี่ สับสายไล่ห่าวแท้พี่จังแม่นอายสีวันดีแท้นอ สอเอ๋ยน้องหลงมนเสียงเจ้า อยากแก้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพ่อ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพ่อมาไว้อ่อนอสีซอกลมนอ เสียงซ้อนยามนอนยามนั่งเสียงซ้อนยามนอนยามนั่งมันเป็นบางครั้งปัญญาไอ้ก็สีฟังแม่พี่สีทรงต่ำลงฟังแม่พี่สีทรงต่ำลงสั่งหัวใจคนรอเสียงซอเสียงโซ่เขาดัง ส่งสอง น้องเสียง ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่สาวพี่ใบเฟิร์นไมค์ทองคำด้วยนะคะ สวัสดีจากบาทเนี่ยนะ
อ่ะอีหลารายงานตัวไปเลยลูกรายงานตัวไปเลย
สวัสดีค่ะน้องปอมแปมนะคะเคยอยู่ไมค์ทองคำมาก่อนนะมาจากเวทีไมค์ทองคำนะ ยินดีต้อนรับพี่สาวด้วยนะคะ ดูน้องสาวจนน้ำตาไหล
<laughs> ครับนี่ครับอีหลาเป็นคนจังหวัดใดกะลูก
หนูเป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะ
จังหวัดนครพนมหน่อยนะพี่น้องคนจังหวัดนครพนมคนสกลนครนี่สีมาลองมาล่ำแต่จริงๆแล้วปอมแปมนี่ก็มักสายลองอยู่แล้วแต่ว่าทางล่ำนี่ยังบ่ทันได้เคยปานใดแต่ว่าลองก่อนตลาดนี่ก็พอลองได้อยู่ครับฉะนั้นก็
ค่ะ
เสี่ยวเอามาฝึกมาหัดแล้วก็มาขัดมาเก่ามาเสริมมาแต่งเพื่อเดินทางสายด่านหมอลำนะครับในก็ขอฝากลูกฝากเต้าไว้เป็นลูกเป็นเต้าเป็นพี่เป็นน้องพี่น้องชาว ทุกๆภาคนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกับระเบียบวาทะศิลป์หรือพี่น้องที่มีใจหักใจมักในด้านหมอลำผลักดันหญิงสาวคนหนึ่งนะครับให้ได้เติบโตด้านสายบันเทิงด้านสายหมอลองหมอลำอีกจากคนในนามของน้องปอมผัก ฮัลโหล น้องปอมยังกระลูก
ปอมผัดไทยมากค่ะ
ซีเอิ้นรู้ซื้อลูกผิดตลอดเอิ้นได้ประกาศมา
พอต้องมาเปลี่ยนซื้อใหม่ได้พอ
ฮะ
มาระเบียบเดี๋ยวต้องเปลี่ยนซื้อใหม่เด้
เปลี่ยนเป็นอย่าง
เดี๋ยวให้เขาไปหาหลวงปู่ก่อน
ตี
เดี๋ยวให้พี่แม็กตั้งชื่อให้เพราะ
ให้พี่แม็กตั้งซื้อให้
คันผู้ใดพี่แม็กตั้งชื่อให้สิมีชื่อมีเสียงตัวนี้
แมนบ่พอ
ตัวนี้มีนักร้องเสียงแจ๊สหรือเสียงรถฮอนด้าอยู่
เอาคือว่าจะ
เอารถแจ๊สนะ
อ่ะบัดนี้เพื่อเป็นการเสียเวลา
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลงนะพี่น้องให้พี่น้องได้ฟังซุ่มฟังเสียงนะครับเดี๋ยวลีลาท่าทางเดี๋ยวอันนั้นเขาไปปรับไปแต่งเอาไม่ก็ได้ขอให้เสียงไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
หลังจากจบผลงานเพลงนี้แล้วครับเฮาที่ส่งต่อเข้าสู่เวทีหมอลำใจเกินร้อยส่งมอบความสุขอีกผลงานเพลงหนึ่งจากน้องป๋อมครับ น้องแปมบอก ฮักอ้ายหลายอีหลีพี่น้องมา
มาอายหลายอีหลีมาอายหลาย เหมือนดังลีลาวดีถวายชีวีแด่เรวตาถวายชีวีแด่เรวตา บูชารักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายวันขออยู่เคียงกายกับอาย หวังเป็นผู้อยู่จนเฒ่าแก่แม่นพ่อแม่อายนั้นเพิ่นกันน้องห่างใจ หวังใจได้เป็นผู้เคียงสองน้องก็ยังฟังใจต่อใจไม่มัน พันใจสู้ปีนผู้บาแกนปีนกำแพงสันฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอแต่ได้เคียงพี่เป็นพ่อยังสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มาอายหลายคักแน่มาอายหลายคักแน่อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียงชาติใด ขออยู่เคียงขอคู่นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับหน้าขอแค่เพียงอายเคียงกับหน้า ทางใจนั้นไกลกันเอานี้อายผู้ดีล้นฟ้าพลาน้องจำดินแม่นสิตินปีนใส่ใจของบ่ได้พบสุขสมซื่นสมกันใด ก่อนสลายสิ้นน้ำตาไหลยาวทั้งพ่อแม่อายบอกว่าเอาน้องไหลหนีบุญศาสตร์นี่บ่สมพี่ได้สองศาสตร์นี้ขอบอก อยู่ตรงเคียงอาย ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับความหวานในฤดูกาลหน้าพี่น้องจะได้เห็นการแสดงเต็มที่ของน้องสลานางเอกคนใหม่ของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องสู่ขู่สุขคนเนี่ยเด้อครับเด้อพี่น้อง
พ่อเพราะงั้นพ่อคือว่าได้ยินเสียงเกิน
เพิ่นเฝ้าเด้อพ่อ
พ่อบ่
แมนครับ
เอาลงสูงให้ลูกให้น้องเกินยักบาทเนี่ย เอาก้นเกินก่อนว่างันหลักก้นน้ำก้น
ค่ะมา ขอเกินจังหน่อย
รับแล้วก็น้ำเกินบ่
เออ ให้มันถึงขี้ได้ล่ะ <laughs> ว่ามีขี้สติงเนี่ย
อยากสั้นจังน้อย
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนะ มักเรวตานั้น ใต้สวรรค์สันฟ้าขออาสาบินไป ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวันกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบให้พี่ ตราบจนทั่ว ชีวิต ร้อยพันปี ขอความอาย ชายคนหู บ่เปลี่ยนแปลง พี่เอ๋ย
สวดสวดกำลังใจเพิ่นนะพี่น้อง ครับกะฮัดอีกบ่โดนนะครับกับคงสิสามารถเป็นหมอลำเต็มโตได้จังไดก็ขอฝากลูกไว้ในความเมตตาของพี่ของน้องจังสี่ตลอดไปเอาล่ะฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวอีกเทื่อนึงแล้วก็ลาพี่ลาน้องซะ
ค่ะจังใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำในด้วยค่ะน้องปอมแปมค่ะเป็นคนชาวจังหวัดนครพนมค่ะ พ่อแม่พี่น้องอาจจะมี นางเอกพระเอกในดวงใจ ขอให้น้องปอมแปมได้ไปอยู่ในซอกลืมหัวใจสักหน่อย สักครึ่งหนึ่งของพ่อแม่พี่น้องก็ยังดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวดๆครับพี่น้องครับมาดีที่ทรงอะไรพอ
ครับ ส่งไปใส่
จะส่งเวทีเฮาไปสู่เวทีลูกพ่อได้บ่เด้
เอาพ่อก็ดีไปขึ้นพุทธตัวบัดนี้
เฮาครับไปซับไฟทั้งพุ่นต่อเสื้อไผ่ทั้งพุ่นต่อทั้งพุ่นก็มีเสื้อไผ่ด้วยกันเด้
เออแม่น